โปรดทราบครับโปรดทราบขอจบเรื่องเสียงรบกวนจากรถยนต์เครื่องบินหรือว่าโทรโข่งแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่างที่ก็อดโฮมเอฟราวเมสซิ่งได้นะครับกล่าวกับเพื่อนบ้านระหว่างย่างบาร์บีคิวด้วยกันว่าเสียงอะไรดังอยู่ข้างล่างนะผมต้องลงไปดูสักหน่อยครับเสียงดังนั้นเป็นมลภาวะทางส่วนประสาทจริงๆวันนี้ผมก็เลยจะขอแสดงหนึ่งในอานุภาพของเสียงดังให้ชมกันแต่ก่อนอื่นมาอุ่นเครื่องกันด้วยคำถามสักข้อก่อนดีกว่านะครับแต่ยังไม่มีคะแนนให้นะครับผมมีคำถามอยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมพูดผ่านโทรโข่งที่เรียงต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้เสียงที่เดินทางผ่านโทรโข่งออกมาเรื่อยๆเช่นกันจะดังขึ้นหรือไม่ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะเริ่มเลยแล้วกันนะ
Wir sind die Niedersachsen sturmfest und erdverwachsen, Heil Herzog Wittekinds Stamm.
ครับสิ่งที่เดินทางผ่านโทรโข่งนั้น สามารถมีความดังได้สูงสุดถึง 140 เดซิเบลเลยทีเดียวนะครับไม่สูงไปกว่านี้แล้วครับแต่ว่าเสียงจากโทรโข่งยังไม่พอที่จะดังแบบแสบแก้วหูสุดๆหรอกครับไม่อย่างนั้นคงไม่มีใครสามารถทนเสียงเพลงอันไพเราะของผมเมื่อกี้นี้ได้แน่เราก็เลยต้องพึ่งพี่ใหญ่กว่าครับทุกท่านครับขอเชิญพบกับรถยนต์ณ บัดนี้ครับ
Yeah, yeah, yeah. 2 7 2 7 1. One comes to 2 to the 3 to the 4. Everybody drunk out on the dance floor. Baby girl ass she like she want one.
ครับฮิปฮอปซับโยครับ
One comes to 2 to 3 to the 4.
มาแล้ว เราจะไม่สนใจครับว่ารถคันนี้เป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรผลิตปีอะไรเพราะว่าประเด็นของเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับเราจะมาดูกันที่ว่าความดังของเครื่องเสียงจากรถคันนี้ครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นรถที่แล่นผ่านไปเปิดเพลงเสียงดังแบบนี้แต่ทราบไหมครับว่าแหล่งกำเนิดเสียงนั้นอยู่ตรงไหนผมจะพาไปดูก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวก่อน ขอเปิดท้ายดูหน่อยนะ ครับที่เห็นนี่ก็คือ bass box ครับดูเจ๋งมากเลยทีเดียวใช่ไหมครับเราจะมาชมพร้อมๆกันเลยว่าเจ้านี่ทำอะไรได้บ้าง ตรงกระจกด้านนี้เราก็ได้แปะกระดาษรอเอาไว้แล้วครับขอเชิญคุณผู้ช่วยดร.บูมช่วยเปิดเสียงทดสอบหน่อยฮะ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ คือถ้ายังไม่พอนะฮะต่อไปเราจะทดสอบพลังของเครื่องเสียงรถยนต์กันต่อด้วยน้ำแก้วนี้ครับ ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้ เอาล่ะช่วยเปิดเสียงให้หน่อยครับ แตกตกหมดครับครับครับพอแล้วพอครับขอบคุณครับขอบคุณโอ้โหครับตอนนี้ผมขอบอกให้ทุกคนทราบว่า เสียงที่ส่งมาจากภายในรถเมื่อครู่นี้มีความดังสูงถึง 150 เดซิเบลเลยทีเดียวครับ ดังมากแค่ไหน ทุกท่านก็ได้ชมประสิทธิภาพของมันด้วยตาตัวเองไปแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้มาที่คำถามที่ผมอยากให้ได้ยินคำตอบดังๆจากแขกรับเชิญของเราดีกว่าครับคำถามมาจากรถสีน้ำเงินคันใหม่เอี่ยมของเราคันนี้ที่เพิ่งไปเปลี่ยนระบบเครื่องเสียงภายในรถมาหมาดๆเลยว่าพลังเสียงมหาศาลถึง 155 เดซิเบลนี้จะส่งผลอะไรได้บ้างต่อดร.เจนนี่ของเราที่นั่งอยู่ตรงเบาะหน้านี้ครับที่เหมือนกับตุ๊กตาหน้ารถที่สวยงามที่สุดของผมในตอนนี้คุณเรชมัน
เราทราบกันดีว่าเสียงสามารถเปลี่ยนคนเราได้ แต่ว่ายังไงคะ นี่คือคำถามค่ะ พลังเสียง 155 เดซิเบล สามารถทำให้เกิดอะไรขึ้นได้ ข้อ 1 เลนส์แว่นตาแตก ข้อ 2 เส้นผมตั้งขึ้น หรือว่าข้อ 3 ใบหน้าเปลี่ยนรูป
ครับตอนนี้เราไปฟังท่อนหนึ่งของเพลงไฮผ้าไฮผ้าของโจฮันเซบาสเตียนสกูตเตอร์ก่อนเลยครับเชิญครับ อย่างที่เห็นกันครับว่าคำตอบทั้งข้อ1และ3นั้นผิดทั้งคู่ครับ เลนส์แว่นตาที่จะแตกได้นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับแรงดันของคลื่นเสียงแต่มาจากคลื่นความถี่จากเสียงเลนส์กระทบกันต่างหากและพลังเสียง 155 เดซิเบลนั้นก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้ใบหน้าของเราเปลี่ยนรูปได้หรอกครับเพราะว่าเสียงจะต้องดังมากขนาดเสียงสตาร์ทจรวดไปดวงจันทร์โน่นน่ะหรือไม่ก็ถูกจิ๊กโก๋เก๋าๆต่อยสักหมัดก็น่าจะพอทำให้คำตอบที่ถูกต้องจึงเหลืออยู่เพียงข้อเดียวคือข้อ2ครับ เห็นกันชัดๆจากกล้องของเราเลยครับว่าเส้นผมของดร.เจนนี่นั้นค่อยๆพองขึ้นพองขึ้นสาเหตุก็มาจากคลื่นเสียงทำให้ช่องอากาศที่อยู่ระหว่างผมแต่ละเส้นเกิดการขยายตัวขึ้นครับเปรียบเป็นความแรงลมก็อยู่ในระดับ 7-8 เลยทีเดียวหลายคนว่าคอนเสิร์ตน่าจะดังกว่าผมจะบอกให้ครับว่าเสียงจากลำโพงในคอนเสิร์ตเมื่อเทียบกับเสียงจากรถเมื่อครู่นี้ถือว่าน้องๆเพราะว่าตามที่ได้มีการบันทึกสถิติเอาไว้นั้นความดังของเสียงในคอนเสิร์ตที่ดังที่สุดนั้นคือเพลงร็อก Manowar ครับวัดความดังได้เพียง 129 เดซิเบลเท่านั้นเองยังต้องดังอีกเยอะครับดร.เจนนี่ยังสบายดีอยู่ไหม ตอนนี้หูตึงไปแล้วคุณริชมัน